เลย
เอ้าอย่าเล่นดิรีบขึ้นหน่อย
ไปเลย
<laughs> ไปกันต่อ ใช่
นี่ยายยมเหมือนอยู่นี่กะ ยมพยมอ่ะ ยายยม
ไม่รู้นะ
ก็ เหมือนว่า ยายยมจะแบบไปอยู่รถไฟฟ้าแล้วจะมาอยู่ตรงนี้แต่วันนี้ หรือว่าลุง อย่างก็ลุงเกษียณ
ลุงกับเรียนเกษียณ
มาอยู่แหละอาจจะลา
เดี๋ยว ล้างมือหน่อยนะเดี๋ยว ขอล้างมือหน่อย ไปจับหน่อไม้มา
ถ่ายที่พะเยาอีกรอบจากมุมนี้
โอ้ โอ้ฝรั่ง
รอละรอละ
มาทำไมเนี่ย ไม่ได้มานี่อยู่แล้ว <laughs> พี่เข้ามา โอ้ speak English หนุ่มโกอินเตอร์โดหนุ่มอ่ะ
ฮะ
หนุ่มโกอินเตอร์ว่ะ
อันนี้ตีวิจัยเขาก่อนนะกะ
ใช่ไหม จำหน้าเขาได้เปล่า
เราเห็นแค่ช้างก็พอ
มาเรียง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกินอะไรกินยอดไม้
มาลี
กินยอดมะนุนว่ะ
มาลี
ปิ๊บกินยอดมะนุน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยอดขนุนอร่อย เหมือนให้เปิดได้โปงเลยอ่ะ
ดังแล้วไม่หวัดดีกันแล้วดังแล้วไม่หวัดดีกันแล้ว
เหมือนให้เปิดได้โปงเลยฮะ แสนด้านกับงายาวเร็วแต่
ยาวเร็วแต่
โตมาจะเหมือนพี่ทุไหม
น่าจะ
ทรงเหมือนพี่ทุไหม
คล้ายๆอยู่นะ เอาบังนะมาลี
เอาบังซีนเอาบัง
มาลี
เป็นพี่ทุมินิ
หนุ่มอูสาวยิ้มเยอะๆหรอ
บีโอของกระเบีย
วิจัยอะบี วิจัยอะ เป็นไง โอ้มาเองอี
อันนี้คือทดสอบแหละ
ทดสอบกะ
เขาถ่ายไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ โอ้โอ
ขาหายยัง
โอ้สร้างแผลอยู่
แผลลึกแหละ
ไปทุกวัน
พี่แวนเป็นแผลที่ขานะครับ ก็จะลงน้ำไม่ได้ช่วงนี้ต้องล้างแผลทุกวัน
อดลงอีกนั่นอยู่
ใครจะครับก่อนใครจะครับก่อน นี่ประตุยหมา
นับแขกก็ดิเนียแหละ เอาไปแล้วกะ
สวัสดีอาไซ
ฮะเรียบร้อยแล้วนี่
อาไซฟันเหลียง
มาดีเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ว
โอ้เบาแต่เบาอ่ะ
เนียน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 จะลอย
นี่นี่นี่เอาอ่ะ
เนียนจะลอยย่า <laughs>
หมดแรง ครึ่งหลังหมดแรง
เออ ไม่ได้เลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะ แสนชัยมวยไทยยิม
ว่าไงครับ ฟันเหลืองครับ <laughs> อันนี้งาแบนเอาข้างยังจะเหมือนพายทางอีกอ่ะ จะเหมือนแมมมอดเลยเนาะ
เป็นเขาห้องงาอย่างงาหินกะ
เขามางาหินนี่คือยังไงหมายถึงรูปลักษณ์หรือว่าความแข็ง
รูปลักษณ์มันแข็งก็หนาตันๆแข็งๆก็สั้นๆก็ดุดก็ใช่
แต่ ถ้างาหยกนี่คืองาปิทุงานิ่งนองงาแสนล่านี้เนาะ
มันจะมี เขาห้องอย่างกับ กล้วยอย่างก็นะ สี่อย่างเนี่ย
ที่ว่าข้างในถ้าตัดครึ่งแล้วมันจะกลวง ตกเด้อซกเด้อ
ชกชกชก
ผมมีของกินเนอร์ นะพ่อด่าละพ่อด่าละ
ดีมัน นี่
แสนล้าน สูงบวยต้าฮะ
โหงาคือแบบ
ต้น ปีแล้วยังหันตัวชุดลึดอยู่เลย
แน่แน่ขโมยละ
ลอย
ขโมย
เป็นจุดลอย
หลอยหลอย <laughs> เลย ทรงสวยนะใช่ ทรงสวยเนาะพี่เนาะ พี่ เป็นทรงสวยอยู่ นี่มารอขนาดหางกับงามดู
หางแบบเปลวไฟ
เข้าไปเองแล้วมัดแจกเองเลยเนาะ บีมันต้องเข้าไปนะ <laughs> มัดแจกเองเลย เนี่ยพี่ตายเขาเนี่ย
ว่าตะกะ
เดี๋ยวมันจะมัดแจกเองไง มันจะเอาขาซุกแจกข้างใน
ว่าไป
<laughs> กูเล่น อันนี้พี่ควานไม่ได้ไป เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่หลังในนอกคอกเลยพี่ควาน
เหมือนรู้หน้าที่
เนี่ยเอาวางละ
ตึ๊ดนี่
นี่
เริ่มใช้งาเป็นเครื่องมือ
ฉลาดนะฮะช้างตระกูลแสน
เริ่มใช้งาเป็นเครื่องมือ
แล้วก็ไปถมกับเจือกเห็นไหมเขาเนี่ยเนาะ นี่บีนอกนี่อ๋อ นี่ฮะควานอยู่ข้างนอกเลยฮะ ดูความฉลาดของแสนล้าน
มัดขาตัวเองได้มัดแล้ว
<laughs> บีบอกว่าถ้ามัดขาตัวเองได้จะมัดละ นี่ความเคยชินเนาะอุ้ยนั่นนะดูมันเคยสิงหากะไม่ใช่เออแม่นกะ
สิงหาสิงหา
สิงหาขาที่ห้าเอามาดู เลี่ยมมับเลยเนาะ เอ้ยมันเลี่ยมมาเนาะ
มันเต็งมันเต็ง
สะอาดมาก
โทรศัพท์โทรศัพท์
สะอาดมาก สิงหา
เออจะเล่าว่าอะไรนะ มันมีคลิปหนึ่งที่เราไลฟ์สดแล้วเอาไปลง YouTube แล้ว YouTube ไม่อนุญาตให้สร้างรายได้
อืม
แล้วก็กำหนดเวลาได้ว่าตรงจุดนั้นจุดนี้ก็คือไปดูปุ๊บอ๋อเรากำลังซูมจุจู้พี่ทุอยู่
อ๋อคือแบบเซนซิทีฟเนาะ อืม
<laughs> เอ๊ะ แล้วคลิปอื่นๆที่เราซูมมาทำไมไม่โดน
อืม โอเค
ซูมเยอะอย่างนี้เหรอแบบล่อแหลม ไม่ใช่อนาจาร
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา
ก็เอาโทรศัพท์มาเปิดอ่านเมน ปัดแอปทิ้งเข้าใหม่ ได้เลยจ้ะ
ทำนี้ได้จ้ะ
อ๋อเข้าซ่อนไปเลยอะ
ได้เลย นี่ไงสิงหานี่มันกันยาแล้วเอาแอบไป <laughs> สิงหาบอยโชว์ของแต่เช้าเลย พี่ต่ายว่าลูกชายฟันเหลืองอะเขาบูบี้ใช่ไหม
พี่โจนี่หน้างวงแบบ
ใหญ่มาก
สง่า สีผุดผ่อง
สีผิวก็ดีเนาะ
พี่เอ็ก
เดี๋ยวคนนะ
พี่เอ็กพี่เอ็กได้เสื้อแล้วมั้ยก่อ
นี่เหรอวะ ลูกคางเนาะ
ภาชีก่อ
พาชีกะ เด็กพาชีกะพี่ พาชีลูกคางพี่ พาชี โอ้ลูกคางไม่ได้
ลูกข่างเป็นลูกของแม่ทันตะวัน
อืม อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ลูกคาง พังลูกคาง พังลูกคาง อุ้ย
บ่มีของกิน
มันมีอะไรลูกคางกินไหมเถอะ
<laughs> กินกินที่เหลือให้ไปกัน
กินเตอะกินเตอะ อ่ะ นะพอปอโจโจ้มั้ยเหรอ
พี่โจ
ไผ่วะนี่
พี่โจพี่โจ
อารีนา
ไหน
อารีนาโจโจ้ฮะ
บีบู
อย่าแต่เจ้าแล้ว ปะแต่เจ้าละ
วันนี้บวมมัดมีว่ะ หญิงบวม
โจโจ้ พอจะอีนี่ตัวเต็มหน่อยโจโจ้แต่ว่าถ้าเขาไปใกล้นี่คือแบบ
ตอนนี้ภูพาน
ตัวใหญ่
ภูพานสูงกว่าแล้วนะ
อ๋อ
รู้สึก
ไม่บุญกันนี่
หญิงบวม
ตัววัวเล็กไม่เล่น กุดดิด นี่ก็ฝาแฝดสองตัวสองเชือกเนี่ย สมศรีกับเนี่ยอุ่นเนี่ย ฝาแฝด เนี่ยดูหน้าตาคล้ายๆกันเลย เหมือนพี่น้องที่พลัดพรากจากกัน นี่แล้วก็เนื้ออุ่นกับหันหน้าหนีนะวะเนี่ย
อืม
เหมือนแบบไม่อยากออกกล้องอ่ะ แต่สมศรีนี่คือแบบสู้กล้องมาก
โอ้ คอหักกะ
โอ้ มีสองเชือกไหม นี่คล้ายๆกันเลย
ชี้ชี้สวัสดีค่ะ
สมศรีกับเนื้ออุ่น
สีกับมารีนานี่อายุเท่าใด
สีกับอลีนา
สีนี่14อยู่ก่อ14 15ก่อ
ไม่แน่ใจนะ
อารีนาเหรอ
คือกลัวพูดไปแล้วมันผิดอะเข้าใจไหม
<laughs> รอให้แม่ตอบดีกว่า
ให้แม่รู้จริงดีกว่า
เป็นการทบทวนความจำโดยที่แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเยอะมันเยอะ ต้องจดอะ11ค่ะนี่ไง
อ๋อ
สมศรี11นี่ไง สวัสดีครับพี่ภาชี สมศรีเนื้ออุ่นนะฮะ สมศรีเนื้ออุ่น หน้าคล้ายๆกันก็ถ้าพี่ไตว่า หน้าเป็นกะเป็นนี่ กับยี่ห้อเป็นกะเป็นยังไง
ฮะเป็น
ก็ผมพูดซื้อกินแบบแฟนติด
อืม
ปากติดอย่างไรเนาะ ไม่เอาซื้อเขาอยากแนมเลย
ไม่คว้านเขาอย่างกันท่านสันเขื่อน ขึงจงขึงเจือกกันท่านนะ
ไม่รู้อะ นี่นิ่งน้องหมาเนาะ
ฮะ
นิ่งน้องหมาเนาะ
อืม
อ่ะดูใบบัวเหมือน
บวมคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บได้ไหม
ถ้าบอกวันดีต้องเอากล้วยเย็นให้หน่อยวันดีกันวันดีกัน วันดีวันดี วันดีวันดีวันดีเร็ววันดีเร็ว วันดี น่ะต้องจำเป็นแล้ว เอ้า
มากล้วยดิบให้หนู
มันไม่มีแล้วมีแต่กล้วยดิบ เขาจะรออุกไว้อุกไว้สุก อุกไว้สุก เดี๋ยวไปตายไปพูดเลยเดี๋ยวผมจะขี่รถไปหา เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะไปเจอกัน
อ๋อ ขี่มาก็ได้เดี๋ยวติดตัวไป
เออเดี๋ยวอยู่ท่านล้อเด้อ
มันจะใกล้เวลาจ้างเล่นน้ำแล้วนี่
เร็ว ล้อหน้าไปเลยเด้อ
ชีสวัสดีค่ะ โอ้ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาแอดกอตรงอีกฝั่งหนึ่ง แอดกอกำลังเอามอไซค์ ขับไป อ๋อ มีช้างอยู่ตรงสันเขื่อน น่าจะเข้าโปรแกรมอยู่ ภาพสวยนะ แต่เป็นนักท่องเที่ยว <laughs> กลัวจะเขาไม่ให้ถ่าย อ่ะดูผ่านๆแป๊บๆนะครับ วิวสวย ได้ยินเสียงพี่ทูที่โรงพยาบาลละ แอดกำนันอยู่บนสันเขื่อน